โดยเฉพาะแลกเปลี่ยนเรื่องของการบริหารจัดการวัด เรื่องการดูแลวัดเนี่ย จะได้ นำไปพัฒนา สะสมความคิด ได้ฟังได้สั่งสมสุตะคือข้อที่ควรรู้ ผู้ที่เรียนรู้มาก ท่านเรียกว่าพหูสูตรหรือพหูสุตะ เพราะฉะนั้นความรู้ต่างๆที่ท่านได้จากการอบรมนั้น จะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารวัดบริหารศาสนาบริหารองค์กร และที่สำคัญ ได้ปฏิบัติศาสนกิจของเรา ก็คือการประชุมหน้าที่ประชุมนี้1 ปีมี1 ครั้งสำหรับเจ้าวาด เพราะฉะนั้น อย่าทำให้บกพร่อง ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเรา อย่าทำให้หน้าที่บกพร่อง เพราะฉะนั้น การ ที่เรามาประชุมนี้ตามมติมหาเถรสมาคม 143/2546 เนี่ย มีเป้าหมายหลัก ก็คือได้ทบทวน บทบาทหน้าที่ของเรา ว่าเราทำหน้าที่เจ้าวาดในสมบูรณ์หรือยัง บางท่านทำหน้าที่เจ้าวาดมา 20-30 ปี 40 ปีก็มี นะเป็นตั้งแต่ หนุ่มๆยันแก่ บางรูปทำหน้าที่เจ้าวาดไม่นาน ไม่ว่าท่านจะทำนานหรือไม่นานก็แล้วแต่ สิ่งที่ต้องมีร่วมกัน บ่งชี้ถึงการพัฒนา ก็คือวัดของเรา มีดัชนีบ่งชี้ถึงการพัฒนาหลายด้าน เช่นด้านการปกครอง ดูแลพระสงฆ์องค์เณร ด้านการศึกษาของพระของเณร ของโยม ด้านการปฏิบัติ ของพระของเณรหรือของโยม ด้านการจัดการวัด บริหารวัดจัดวัดให้เรียบร้อย ดูแลการศาสนสมบัติให้เรียบร้อย ดูแล เรื่องอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสังคม วัดเราอยู่กับโยม อยู่กับสังคม เพราะฉะนั้นการเข้าสังคม หรือการเข้าสู่สังคมให้ได้การปรับตัวให้ได้เป็นสิ่งจำเป็น เป็นสิ่งจำเป็นทุกยุคทุกสมัย เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเราอยู่กับชาวบ้าน เราอาศัยชาวบ้านเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา ก็คือปฏิบัติ ขัดเกลาตน สั่งสอนคน ปฏิบัติขัดเกลาตนเองด้วย สั่งสอนคนอื่นด้วย คือนำสิ่งดีๆมาให้กับญาติโยม สิ่งที่ดีก็คือธรรมะของเรานี่แหละ ธรรมะนี่แหละครับ ธรรมะจากพระพุทธวจนะจากพระไตรปิฎกนี่แหละ มาให้ญาติโยมฟัง และที่สำคัญอย่างยิ่งกว่าฟัง ก็คือนำปฏิบัติ นำปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผล ให้เกิดประโยชน์ ต่อการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของโยม นี่ก็เป็นเป้าหมายของเรา ดังนั้น วันก่อน ประชุมใน